สวัสดีทุกคนด้วย
ครับ
ขอบคุณมาก ขอบคุณจริงๆ
สวัสดีครับ
ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ
อยู่ อยู่เป่าเค้กก่อนนะครับ
ที่มีให้กับสอนราม ขอบคุณจริงๆ
ชื่อนา เมื่อมาจบของ เปรียบเช่นรักใคร วันเลยเดียว รวมมาเลิกใจละเดียวใจเดียวหาใจ
เดี๋ยวอยู่เป่าเค้กดาวตลกน้องเบล ก่อนนะครับผม
น้องแชมป์ถือเค้ก
เค้กมาแล้วครับ น้องชายนิสัยดีครับน้องเบลอยู่เป่าเค้กกันก่อน
ลาลาลา ดอลามคอ ลาลา ดอลามคอ
น้ำเพชร
ลา น้ำเพชรน้ำเพชร
ขอบคุณพี่เต๋าที่ยกโต๊ะมาให้นะครับ
แล้วอยู่เป่าเค้กน้องเบล
เดี๋ยวขออยู่เป่าเค้กกับดาวตลกเบล ขอบคุณดาวตลกน้องเต๋าที่มาช่วยในงานนี้ขอบคุณมาก
ขอบคุณครับผมขอบคุณขอบคุณที่เอาโต๊ะมาให้วันเกิดน้องเอนะครับเดินตลกเต๋า
ให้เรานั่งให้ให้นั่งก่อน ไม่ไม่ให้นั่งครับตั้งเค้ก
แปดปี
เออไม่ใช่อย่างนั้น
ปรับมา เปิด เฮ้ยขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะเว้ยขอบคุณ
ขอบคุณพระเอกน้องเอสนะครับ
เฮ้ยขอบคุณเพื่อนๆมากขอบคุณจริง
ครับ
เซิร์งเซิร์งวันนี้เซิร์งจริงครับ
ขอบคุณจริง
ขอบคุณทุกคนนะ
ครับ
คือเป่าเค้กล่วงหน้าวันเกิดน้องเอสเลยนะครับเพราะว่า
ครับขอบคุณจริงครับผมขอบคุณจริง
วันเกิดน้องเอสไม่มีงานมาห้าหกปีแล้ว
ครับเฮ้ยขอบคุณเพื่อนขอบคุณมากเลย
ขอบคุณมาก
ขอบคุณแล้วนะ
เอ่อ
ครับ
เรือ น้องเบลครับพูดเองครับ
ขอบคุณแฟนคลับทุกคนนะครับถ้าเกิดว่า
อายุวันโนสุขัง
ขอบคุณเพื่อนขอบคุณจริงถ้าเกิดว่าเค้กไม่ทั่วถึงนะครับก็ขออภัยด้วยนะครับ จะลงไปหาทุกคนเลย
ธเนศครับธเนศกลับบ้านด้วยนะครับแม่รออยู่ครับ
ขอบคุณแฟนคลับทุกคนนะครับที่อยู่เป็นกำลังใจให้กันนะครับ
เอาเลยเอา
Happy birthday to you.
ขอบคุณผู้ครับ
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Happy birthday Happy birthday to you ขอบคุณผู้ด้วยครับ
ขอบคุณมาก
วันเกิดขอบคุณธเนศด้วย ขอบคุณมากๆขอบคุณ
นี่งานเกิดหรืองานบ้องไฟ
เอาขอบคุณเพื่อนๆด้วยยอดขอบคุณมาก ขอบคุณพี่จริงขอบคุณเพื่อนขอบคุณทุกคนไม่เป็นไรขอบคุณขอบคุณนะครับ
ห้องน้ำก่อนเดี๋ยวไม่มา